วันนี้ตื่นแต่เช้านะจ๊ะ มื้อนี้มื้อออกใหม่ค่ำหนึ่งแล้วพี่น้องเอ๋ย ออกใหม่ค่ำหนึ่ง บ่แม่นเดือน 2 อุ้ย เดือน 2 บ่ เดือน 2 ลาวเหรอพี่น้อง น่าจะนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้วันศีลดับ 15 ค่ำ ตื่นเช้านี้เฮาก็สิมาฮับโชคฮับไซเด้อพี่น้องเอ้ย เตรียมหมากไม้เก้าอย่าง พ่อเฒ่าเพิ่นสิลงมา <coughs> เสียเคราะห์ฮับโชคพี่น้องจ๋า ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ อีกอย่างก็คือมื้อนั่นแหละ หลังจากมื้อบุญน่ะ เห็นบึ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เห็นอัน ผู้ใดก็เอิ้นบึ้งคือกันนี่บ่ ภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นอิหยัง โตบึ้งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คล้ายๆแมงมุม แต่ว่าโตสีดำๆใหญ่ๆนั่นน่ะ เห็นอยู่ในเฮือนนี่แหละ แต่ว่าก็บ่ได้มีเคราะห์มีเข็ญอิหยังใหญ่มากมายดอกจ้า แค่ให้เสียเคราะห์ฮับโชค เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นท้วงเพิ่นถาม อยากกิน เคยได้กินว่าซั่นซะ ก็มีพักหนึ่งเจซี่กะบ่ค่อยว่าง บ่ค่อยมีเวลา ว่าไปโน่นนี่นั่นเนาะ คอกหมูก็ยังบ่ทันเฒ่าดอกค่ะ ให้กับเป็ดเกือไก่กันพี่น้องเอ้ย หัวเบิ่งสวนสักกันตอนเช้าก็ได้ แล้วเราก็จะมาแกะกล่องของพี่ปีใหม่นะคะ พี่ปีใหม่ฝากกล่องอะไรมาให้อีกแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ เคล่า สวัสดี พูดเบิ่งในบ่อนนอนน่ะ ดึงออกมาหมดแหละ เบิ่ง ออกมา ออกมา ไป ผมไปหาพ่อมึงอยู่สวน ไป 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 มา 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 คอกหมูก็บ่ฟ้าวเข้าดอก เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นสิลงมาเฮ็ดให้แต่เช้า สิลงมาอันนี้ให้แต่เช้า แล้วก็บ่ฟ้าวเข้าคอกหมูมันเหม็น ไปเบิ่งว่ามันย่างบ่ โอ้ยเนาะ ย่าง แต่ว่าตื่นเช้ามามื้อนี้น้ำหมอกลงพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลงแฮงจ้ะ ตะเว็นกำลังโผล่เพ อยู่นี่ไปตลาดแต่เดิกพุ้น ตลาดบ้านนายูง มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ เอา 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 ระวังเป็ดไก่สิแหบแล้ว กุ๊ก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  คุณพ่อมึงอยู่ห้องน้ำพุ้น ไปไว้ มึงไหนเนี่ยตายอีกเลยเด้เนี่ย อันไก่น้อยนะ อย่าเข้ามา เขาสิเตะหัวมึง เมื่อยเด้เนาะ ตายสั่นแต่ละมื้อนะ เอา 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 เพิ่นเข้ามา ไก่สิเตะหัวเพิ่น ก็ยังแล้วแหละ ไก่น้อยนี่ เมื่อยนำเด้ จักมันเป็นอะไร คือว่าเกลือกะเกลือยัง จะเป็น เงางงเงาเงา มันยังเป็นไก่ดอก เป็ดผู้ขาก็เหลือส่ำนี่แหละค่ะ กินค่ะ กินแล้วก็ไข่จ้า ปิ๊บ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  มาเด้อ มาเด้อ เบิ่ง มึงเข้ามากับไก่สเตหัวมึงกูละ ออกแม่ ออกมาหาพองผู้ ไว้ เซอเซอ มาแล้วสิมาก่อกวนได้อีนี่ มา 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 หนาวกันไหม โอ้ หมดเหรอ เริ่มกินเก่ง กินเก่งแล้ว เติงเติง หนาว พากันหนาว หนาว หนาว วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 20 เหรอ เดือนหนึ่งกับ 4 มื้อนะ เดือนหนึ่งกับ 4 วัน ส่วนพวกนี้เดือนหนึ่งกับ 11 วัน โอ้ กินเก่งเด้อบาด เบิด ขี้ย่อยอีกแล้ว ขี้ย่อยดากอีกแล้ว โอ้ย หาใบสีดามาให้กินอีกแล้ว มึงแน่ผู้พี่น้อง แต่เช้าแต่เช้า อันนี้ได้อันรถแก่ อันนี้นะ โอ้ย ยามมื้อแลงมานะ หายใจหายคอก็บ่ออก คันสิบ่ลม มันบ่ลมแล้วก็ มันบ่ไปบ่มาทางใดหั่นเด้ พูนๆ หาพ่อพูนไว้ เห็นไหม เร็วๆ ไป โอ้ย เบิ่งมื้อนี้แฮงกะใหญ่บักอื้อนะ บักอื้อนั่นมันก็อวยใส่อันนี้ได้ ข้างเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย เนี่ยนี่ผักข่อยกำลังงาม เพราะว่างัวมาเหยียบซังเด้ มันกำลังติดนี่ อันนี้ผัก อันนี้คะนงคะน้ากะหล่ำดอก อันนั้นเอามาลามาปลูกกะติดเลย งัวมากัดตรงนี้ มือ มันไวอีหลีได้งัวนี่ก็ได้ แหน่หมากอันนี้เจ้าคือบ่ใส่ คุณมาใส่ก็บ่พอให้พี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ว่าสิมาถอนอันนี้ออกก็บ่ได้ถอน มันบ่เป็นกลิ่นแล้วนี่มึงเนี่ยผู้ ผักอัน ว้าว ห่ามึงเอ้ย กำลังขึ้นอยู่ มันกำลังขึ้นอยู่ ส่วนผักอันนี้นะ บ่ต้องหดคู่มื้อก็อย่า เฮ้ย มันอยากหึม ผักบัวนี่นะ มันหึมแล้วบ่อยากงามเลยเด้
เอาเข้ามาได้จังได๋
มันลอดเข้าเฮ้ย เนี่ย หยุด จ้าลงมา เด้ ผักอันนี้ข้อยก็เป็นตาสิได้กินอยู่เพิ่นจักเนาะพี่น้อง ตาสิได้กินอยู่ว่าจัก คืออยู่ได้เปาะแปลง สีต้นใหญ่ขึ้นอยู่ เนี่ย หมากพริกหมากเขือกำลังขึ้น กำลังขึ้น อุ้ย มันสิใหญ่โพดเลยแหละ ผักอันนี้ เออ บัวบ่มาเอา บอกให้เพิ่นมาเอา สั่งได้เนาะ อันพริกนี่ก็จะแม่นอันมดอยากมาเข้านี่ เพี้ยนี่ ขาออกแมงเต่าทองนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นตื่นมาก็พอได้เข้ามาแยงมาชม พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เฝ้า บ่เฝ้าเข้าคอกหมู มันเหม็น พ่อเฒ่าเพิ่น
เพิ่นหลายโตอยู่ ไปไปไปโคลา
โอ้ มันเหี่ยว
เหยียบได้
มันเหี่ยวใส่ฝุ่นฮะ
นั่นนั่นนั่น
<laughs> อย่าดื้อลูก อย่าดื้อ อย่า หน้าเปื้อนนะ โอ้ย ตีนนะบักหมามึง ห่วย มาหาจับสุกเจ้านี่ แต่แม่นเพิ่นใส่ฝุ่นหลาย สิบ่งามโพดเฮ้ย มันสิงามโพด
เอาน้ำขี้หมูมาหด
พอ เบิ่งขี้งัวเจ้าแน่นะ อยากให้งามหลายตายซ้ำเนาะ
แรงเจ้าขี้น้ำขี้หมู
พี่เอามาใส่บักพริกพี่ เอาใส่ขี้หมูมาใส่บักพริกก่อนมาแลง บักพริกมันอัน
ขี้หมูได้ถังหั่นเด้
อันย่อใส่รถเข็นหิ้วเข้ามาก่อนมาแลง ตรึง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  เออ เมืองนี้นี่นะ มันใหญ่แหละอันนี้นะ เออ บัวก็บ่เอาเนาะ มะเขือ มะเขือก็พอบ่งแล้วบ่จักนั่น
เอาไปบ่งโลดนี่มะเขือนี่ เดี๋ยว
เฮ็ดคุ้มทางใดล่ะ คันบ่เฮ็ดทางพี้ เฮ็ดทางกกกล้วยพี้
โอ้ย ใหญ่เบิดละ โอ้ย
แน่ สมน้ำหน้า เขาก็บ่แพง
ส่ำนี้แหละกำลังบ่ง
เออ มันใหญ่เท่านี้นะ ป๊าด ข้อยบ่คิดว่ามันสิออกปานนี้ หมากน้อยๆ หนึ่ง คือว่าแหละ หมากน้อยๆ หมากในบักหลายๆ
โอ้ย ส่ำนี้ก็พอบ่งเลยได้นี่นะ ส่ำนี้แหละพอบง
มะเขือแหล่ บ่คือมะเขือขาวว่าตัวนี้ ตัวแถวนั่นน่ะ หาคุ้มน่ะมะเขือ เขือแหล่ ตัวนี้มะเขือขาว เขือใหญ่นี่ หาคุ้มนี่
พอบงเบิดล่ะพี่น้อง มันเนี่ยบ่คิดว่ามันสิออกขนาดนี้ มาเบิ่งเนี่ย
ตัวนั้นให้กระวานใส่ลาย
บ่คิดว่าสิออกขนาดนี้ จะมาโพดแท้
ไปเด้อ ไปเด้อ
ให้เอื้อยบัวแล้วมาเอาไปบงซอย
ออกเด้อ ออกเด้อ
เขาสิบงเองเบิดนี่วะ
มันคือเครือพวกนี้ก็จะแม่นนานงาม บัดช่องนั้นน่ะงามอยู่นะ
งามจะบ่ได้มีฝุ่น
บ่มีจะได้ขี้หมูใส่ หดขี้หมูก็หดสองเทื่อ
เอาขี้หมูนะมาใส่ ขี้หมูแห้งสัตว์ขนาดนั้นน่ะ
สิเอาตัวในถังนะเตะใส่รถ
เอามา
บอกว่าอะไรตอนนี้มื้อแลงนะหดผู้ต้องใส่ โอ้ย มาเขาละ ไปไปออก ไปหาเกือบเป็ดน้อยก่อน มันเบิดแหละ อาหารมันเบิดแหละ เก็บเก็บเก็บ มาลูกมา หากิน เก็บเก็บเก็บ กินกินกิน จะได้โตเร็วๆ เก็บเก็บเก็บ หวาน ตัวใหญ่ก็ใหญ่โคโลดโคโลดขึ้น กินกินกิน จะได้โตเร็วๆ โตเร็วๆ น่ะ เต้นขึ้นแล้วได้ สั่งแนวใส่อาหารอยู่กับบ่าวน้ำคนละสองอัน เก็บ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  เก็บกิน เก็บกิน เก็บมือค่ะ มาจะแย่งเป็ด แย่งไก่ แย่งฮั้ว แย่งสวน มันมีความสุขจริงๆ เอาแม่เพิ่นออกแล้ว แม่เพิ่นออกไปสมจักหน่อยก็ไข่แล้วนี่นะพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวเป็ดนี่นะ เขาแต่เอาออกแต่ลูกมันนะ เป็ดผู้ไล่สมมาโลด แต่มันเปลือตกไม้ ง่ายเข้ามา โฟกัสหรือยัง ไผน้อได้นั่งตำแหน่งนางเอก ที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ แอะแอะ ถามซื่อๆ ดอกว่า งัวเขาก็เข้ามากินน้ำ โอ้ เพราะฮู้ดีว่าตัวเลือกเพิ่นมีหลาย ผู้หญิงจนๆ แถมเป็นคนผู้ฮ้าย คือน้องสิได้เป็นนางเอกอ้ายบ่ มา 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 ออก ออก ไป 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 มาเร็วๆ มาเร็วๆ มั่งมีศรีสุข มั่งมีศรีสุข นางบัวเงินบัวทอง บัวตอง บัวตูม บัวบาน ชื่ออีหยัง นางน้ำเงินน้ำทอง มาแม่ นางพอใจมานะแม่นางพอใจ อ่ะ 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 ไป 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 ออก งามได้งัวน้อยนี่พี่น้อง มันกำลังโตนี่ ลูกนางน้ำเงินเนี่ย ลูกนางน้ำเงิน นางเงินโพเงินโพทอง แม่นี่ก็ล่ามเสือกบักยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนเกิดมาตัวน้อยๆ ไอ้แรดเนี่ย ตอนนี้นางโตแล้ว หูดังกระดำ ตากระดำ ส่วนอันนางพอใจคอยพุ่น นางกระซำหมู่เด้อ กระซำหมู่แล่นกระดองกระดอง เนี่ยผมเป็นงัวเถิกเขาเกิดแต่เฮิงแล้วนะ แต่เท่าได้เดือนแล้ว สองนางนี่เกิดตามหลังใหญ่กว่าแล้ว นางใหญ่กว่าเพื่อนแล้ว <coughs> เช้านี้ก็สิรอพ่อใหญ่จันแปงสักก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมาทำพิธีเสียเคราะห์รับโชคให้จ้า เดี๋ยวก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ มานี่มา ปีใหม่สวัสดิ์กับเป็นเฮ็ดแต่โชคแต่ไซแต่ลาภนะคะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ซื้อหวยก็ให้ถืกบาดนี้นะ บ่ให้วิดวิววิดวิว เออ ผิดแต้มเดียวตลอดนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะพี่น้อง ตามคลิปหน้าสวยๆ ก็แล้วกันนะคะ